ก็คือ จะรับอะไรล่ะที่นี่รับอันเดียวตัว เงิน นะครับเรียบร้อยแล้วเมื่อวานไปหาน้องสาวตรงหน้าก็ได้ เป็นธรรมชาติดี ขอให้ผ่านไปไว้นะครับ ครับผมครับวันนี้ตอบคอมเมนต์ทุก ทุกคอมเมนต์นะครับ จะไม่ตกบกพร่องนะครับแจ๋วมาหนูมาทางด้านนี้หอมนิ่มๆสายันนิดันดร หนูจ๋ามาทางนี้จ้า หนูจ๋าหนูวันนี้เราก็มีงานนะครับแล้วก็ไลฟ์สดไปเลยเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะก็เอาไปเฮ็ดเอาก็บ่ได้ดอก อดทนเอา ครับ ขอบคุณนะครับคุณ น้องสาวทานข้าวหรือยังเอ่ย ผู้นี้เพิ่งเห็นงานอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนี่ ใช่ไหมหนูเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวเพลงค่อยฟังนะครับเอาตอนเช้าหรือไม่แน่ก็ตอนเย็นเลิกงานก็อาจจะไปร้องที่หลังสโมสรนะครับ ใบสมัครไปเบอร์เบอร์เจ็ดนะวันนี้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนะครับ บอกกันอย่างเดียวพ่อ นะครับตอนนี้ก็ล่อมูกันก่อนเลยครับเด้อ ได้ส่งมาปั๊บให้ไปตั้งค่าเปิดสร้างรายได้ก็เหมือนอะไรคำว่าเปิดสร้างรายได้นี่ก็คือ ไปกรอกชื่อ เบอร์โทร กันนะครับ ทักทายกันได้ในช่องนี้นะครับคุยกันถามกันเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็จะ ไป น้องสาวนะน้องสาวที่แกก็เห็น YouTube อืมแล้วก็ Facebook นั่นเนี่ย เขาไปหน้าก็ไปทายของเขาล่ะ เด็กมันยังเห็น <laughs> วันนี้วันนี้เขาดอกหน้าว่าท่านมาเนี่ยวันนี้ว่ามันไปเอ ศูนย์ห้าสามตอนนี้เวลาหนุ่มหน้ามนต์คนกบินบุรีพนมนะครับ สวัสดี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเห็นก็เดี๋ยวมันบัง เขามาให้กำลัง ใจกันสักสองสาม ขอความก็โอเคแล้วนะครับบ่จำเป็นต้องอยู่คุณสมานรับประทานข้าวหรือยังครับ ยายเข้ามาคุยด้วยนะคะขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเด้อ แล้วความคิดเห็นประมาณตีสี่ เพื่อ เข้าไปเข้าไปกดรับอีกเขาบอกว่าสต็อกพอแล้วครบห้าพันแล้วเขาจะบอกเองเขานะครับระบบ ไปเสียอ่า อ่าเสียภาษีก็คือไม้เด็กบ้านห่อละ แล้วไปแล้วผ่านแล้ว ภาพนิ่ง ยืนยันตัวตน นะครับภาพนิ่งนี่ก็สร้างรายได้ได้ที่ว่าให้คุณไปตั้งค่า สร้างเปิดเปิดรับสร้างรายได้ ขยันเท่านั้นครับ ตลอดได้การก็ได้ ขอบคุณครับสุนคุณสุกิจนะครับจากสายันสัญญา กล่องก็จะมีกล่องอยู่หน่อยๆตัวหน่อยๆตัวนึงขนาดนี้แหละ หน่อยๆจะป๊อก ตรงพ่อพ่อก็ว่าสี่พันเก้าปุ๊บเพิ่นสิดันเจ้าป้านั่นนี่แหละเพิ่นสิส่งมาให้ได้เจ้าอย่าตกใจนะเวลาเพิ่นส่งมาให้ปิ้งปิ้งปิ้งที่ไม่ให้การครับเชิญครับ เที่ยงอ่าบ่ายโมงเข้ามาได้นะครับช่องนี้มีแต่ อ่าสุกี้เสียจริง อ่าสวัสดีครับคุณปิ๊กมาอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณปิ๊กเชิญเชิญเชิญคุยที่อยู่ในรอบห้องทุกท่านนะคะ อ่าทักทายกันนะครับ ทำความรู้จักกันเข้าไว้นะครับต่างคนต่างมีธุระนะครับ ต่างคนต่างมีธุระวันนี้ลมแรงนะครับที่กระบี่ ผมก็จะว่างช่วงเวลาบ่ายโมงนิดหน่อยนะครับช่วงเวลาเที่ยงก็ทำงานนะครับส่งพนักงานรับประทานข้าว ข้างนอกนะครับถ้ามี อ่านั่นก็ไม่ต้องจบรายการก็ได้นะครับอันนี้บ่แม่นไรเด้อเพื่อท่าน ทุกๆท่านจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ไปได้นะครับถ้าค่าดาวถ้ายังไงหรือตรงจุดไหนท่านเปิดท่านก็จะ ให้เพื่อนๆเข้ามาอีกนะครับแต่ตอนนี้ก็มานะครับ หันใหม่หันใหม่ หันมาทางต้นมะม่วงพี่มองเก้าพี่ ขอเรียกน้องก็แล้วกันเนาะ กินข้าวยังเนาะคุณปานี่ อายว่าท่านได้กินเด้อแล้วถูกต้องไหม ทางด้านนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเมื่อวานผมก็ได้รับข่าวดีนะครับ
กินนี่ ปวดหัวยิ่งเป่งเลย
ว้าว ส่งพ่อพ่อก็ว่าสี่พันเก้าปุ๊บเพิ่นสิดันเจ้าป้าบนั่นนี่แหละเพิ่นสิส่งมาให้ได้เจ้าอย่าตกใจนะเวลาเพิ่นส่งมาให้ปิ้งปิ้งปิ้งต่างคนต่างมีธุระนะครับ ต่างคนต่างมีธุระวันนี้ลมแรงนะครับที่กระบี่ สวัสดีครับคุณปราณีอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีคุณปราณีนะครับที่ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับอยากไม่มาขอกิน มีอยู่มีอยู่คู่เดียว เดี๋ยวเสียเบื้องเออขอโทษเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคุณแม่ปูสวัสดีค่ะคุณแม่อ่าแม่ปูสวัสดีค่ะไม่ ใช้คำมาครูด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ทานข้าวหรือยังครับทั้งสองท่าน ก็เลยขึ้นไล่สด ต้อนรับ หนาไม่หนาเก้า ปิ้ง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  เพิ่งมาหมดเมื่อ เมื่อคืนเนี่ยประมาณ นโยบายนะครับเพราะว่าด้านหน้าเวทีของเราเต็มแล้วนะครับห้องบ้านเราเต็มแล้วช่วงนี้นะครับ ถ้าดาวนะครับค่าดาว เพราะว่าที่ลงคลิปยังก็ไปก็ได้เงินได้เงินได้ได้เป็นเงินมั้งเออ ขยันลงบ่ขยันเฮ็ดบ่ท่าน ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านทุกท่านท่านนะครับ ครับโอเคครับครับคอยตามสำเนียงไปทางไหนเราเราก็คอยตาม ผมฟังเพลงเทปเดียวครับเปิดให้ผมฟัง เพลงเพลงเดียวและเทปเดียวผมจะร้องร้องได้ร้อง รอเพื่อนๆก่อนนะครับตอนนี้นะครับทักทายกันได้นะครับคุยกันได้ นะครับมีความรู้สึก ครับกันนะครับ ทักทายกันได้ในช่องนี้นะครับคุยกันถามกันเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็จะ ไปติดนะครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาเยอะก็อาจจะเลทสักนิดๆหน่อยๆ สำหรับวันนี้ หนูจ๋ามาทางนี้จ้า หนูจ๋าหนูวันนี้เราก็มีงานนะครับแล้วก็ไลฟ์สดไปเลยจ้า อย่าให้เขาโกหกได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงวันให้น้องสาวทำให้วานเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าให้เขาโกหกได้นะครับ อันนี้เรื่องจริงวันให้น้องสาว ทำให้วานเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หอมนิ่มๆสายันนิดันดร ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดก็อย่างผมนี่ก็จะเป็นบ่ายโมง ลูกเรือผมครบแล้ว เมื่อคืนนี่ห้าพัน เมื่อวานยามแรกนี่มัน นะครับ ไอ้ที่คิดกันว่าต้องเฮ็ดเองให้ได้ต้องเฮ็ดเองให้ได้มันเป็นข้อคอไป เพราะถ้าถึงเวลาเพิ่นก็ว่าดันให้นายส่งมาปั๊บ ให้ไปตั้งค่าเปิดสร้างรายได้ก็เหมือนอะไรคำว่าเปิดสร้างรายได้นี่ก็คือ ไปกรอกชื่อ เบอร์โทร พาชมวิวอยู่หม่องป่าเขาเกาหลีว่าจิกจัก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 อยู่ถามหาแหละว่าท่านมา ไม่ตามอยากทัก สวัสดีครับคุณปราณีอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีคุณปราณีนะครับที่ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างไม่ ทิวทัศน์ได้หมดนะครับเปิดแล้ว นี่แหละ ที่แรก น้องสาวก็บอกว่าทำไปเถอะทำไปเรื่อยน้องสาวเขาทำเขาก็บอกไป นั่นแหละเฮ็ดตามปกติเฮา ภาพนิ่งก็ได้เด้อภาพนิ่งเพิ่นก็ให้ได้ภาพนิ่งนะภาพที่ติดต่อคำถามมึง สวัสดีครับอันนี้